たあの頃を神経注いで取り戻すんだ。縁で繋がればこの日々も捨てるほど壊れてないだろう。新人心が痛むなら観念森を打ち破るんだ。延々月日は巡るけど捨てるには闇が浅いだろう。
โทเค็น แอดก่อนแอดก่อนนะแอดก่อน โทเค็น โจร แพทย์ คริสตัล ก็ผมว่า อะไรนะ โทเค็นคงเยอะสุดแล้ว Page I support you อะไรแหละ เดี๋ยวบอกว่าทำคลิปอยู่ I do REC like นะเอ้ยลืมปิดเสียงคีย์บอร์ด Put in donate box โอเคครับผมก็การหาโทเค็นเนี่ยทำยังไง อ่ะ อันดับแรกสร้างโลกก่อนเลยครับ หรี่เสียงไอ้นี่ก่อนรำคาญ การหา โทเค็น วาง world lock ครับ คุณก็วาง world lock ไป อ่ะสมมติว่านี่ world lock สมมตินี่คือ world lock สร้างโลกไปเลย สร้างอย่างดีเลย อ่ะสมมติว่าเสร็จแล้วนะฮะสมมติว่าเสร็จแล้ว อ่ะเป็นโลกนี้อ่ะสมมติคุณสร้างเป็นโลกแบบแนวโรงเรียนแนวแบบ หอพัก เสร็จแล้วสร้างเสร็จแล้ว อ่ะ แล้วมันจะโทเค็นยังไงอ่ะ มันได้โทเค็นตรงไหนอ่ะ ก็เดินไปที่ world lock ครับ แต่คนก็น่าจะรู้นะว่าทำอะไรแล้ว world lock ผมไปไหนเนี่ย เดี๋ยว <laughs> world lock ไปไหน เดี๋ยว หา world lock ก่อน ก็พักนี้ก็คริสต์มาสแล้วนะใส่หมวกซันตาคลอสสักหน่อยนะ เดินมาที่ world lock ครับ ตอนแรกนะไอเนี่ยมันจะ นอน เปลี่ยนไปเลยผมไม่แคร์อยู่แล้ว มันจะนอนนะฮะ มันก็จะสามารถ raid ได้ ก็เดินมานะ ก็แต่เขาคงรู้แล้วแหละอ่ะเทคนิคนะ เอาสมมุติว่าคุณเป็นโลกฟาร์มใช่ไหมเอ้ยเป็นโลกเหมือนผมเนี่ยโลกโรงเรียนสมมติโลกโรงเรียนนะ ไม่ต้องเอา information นะไม่ต้องเอาโซเชียลนะไม่ต้องนะไม่ต้องเอา test ไม่ต้องครับ ไอพวก information นี้ไม่ค่อยได้ใจแต่ไอพวกโซเชียลพวก story พวก shop พวก test story อะไรพวกเนี้ยพวกฟาร์มพวกอะไรพวกเนี้ย มันจะแบบมีคนสร้างเยอะแล้วอ่ะ มันมีคนสร้างเยอะแล้วก็เปิดให้ raid แบบเยอะแล้วนะก็ลอยเพเนี่ย คนไม่รู้จักเยอะ นะก็ติ๊กไปเลยลอยเพ ฮะ เชงเชงครับจบครับแค่นี้ครับ อ่ะแล้วก็ให้เพื่อนนะฮะเพื่อนหรือไม่ก็ให้ใครก็ได้อ่ะมัน raid เดี๋ยวนะคลิปผมคลิปนี้ถ้าคนดูเยอะ เดี๋ยวมันติด top แค่1 ใน 100นะสำหรับใครที่ทำไม่ได้ก็ คงมันเยอะเกินไปก็อาจจะลองไปอดีตบ้างนะฮะ แต่ผมว่า คือถ้าคนดูเกินคลิปนี้ดูเกิน100ปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดอาการแย่งกันแน่นอนเพราะมันสามารถได้โทเค็นแค่1 ใน 100เท่านั้น ก็ลองเอาใช้ดูนะ ผมใช้อันนี้แหละสูตรนี้แหละมาก่อนนู้นตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วไม่ค่อยได้เล่น นะ ก็ลองดูนะฮะเผื่อได้นะเทคนิคก็คือให้ปรับเป็นนั่นแหละฮะ รอยเพย์นะอ่ะถ้ารอยเพย์ไม่ได้ก็น่าจะลอง information นะมันอาจจะมีคนน้อยอะไรที่แบบ อะไรวะเนี่ยอะไรที่แบบ เดี๋ยวนะแบบ อ่ะสมมติ adventure ต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่ต่ำ rate กันต่ำสุดอยู่ที่ 4.76 ใช่ไหม 4.76 แล้วไปดูรอยเพย์ 4.76 ดูรอยเพย์ ดูรอยเดี๋ยว 4.78 เกิดอะไรขึ้น ทำไมรอยเพย์มัน คนนิยมแล้วเหรอทุกทีไอ้รอยเพย์ผมไม่เห็นใครนิยมเมื่อก่อนนี้มันจะอยู่ที่ต่ำสุดอยู่ที่ 4.3 นะอ่ะถ้ามันเยอะไปก็เอาน้อยๆครับ information ครับ แล้วคุณจะเป็นโรงเรียนเป็นยังไงก็ช่างครับเอาที่แบบเอาสุดท้ายที่น้อยสุดนะ information ก็ 4.77 นะครับเพราะมันต้องมีน้อยต่ำกว่านี้ art อ่ะลอง art ลอง art ต่ำสุดอยู่ที่ 4.84 นะก็ ยากนะ เอาเป็น strong ถ้าใครมีวิธีดีๆกว่านี้ก็บอกผมได้นะครับ strong ก็อยู่ที่ 4.88 4.86 โดยประมาณ แล้ว story ล่ะ story อยู่ต่ำสุดที่ 4.77 อ่ะก็ต่ำก็จะมีรอยเพย์ information นะฮะแล้วก็ อะไรวะ story นะมีน้อยๆนะโลกคุณจะเป็นไงก็ช่างนะเอาที่แบบ การ rate ต่ำสุดมันน้อยๆอ่ะแล้วก็ให้เพื่อน rate อ่ะ rate ยังไงให้มันได้เยอะ ก็สร้างโลกดีๆนะแล้วก็ให้คน rate 5สัก 20-30 คน นะฮะแล้วก็ raid เสร็จปุ๊บรอสักครู่รอก่อนครับสัก 2-3 วันนะฮะ 2-3 วันมันอาจจะขึ้น top ให้คุณ ถ้าไม่มีใครมากวนคุณในการทับ rate 1ให้นะ ถ้าเกิดขึ้นทับ rate 1ปุ๊บมันจะดึงทันที สมมติ5มาแล้วอ่ะ30 5มา อยู่ที่1เลย top 1เลยโดน rate 1ไปปุ๊บปึ้งดึงเลยครับจาก5ดึงลงมาเลยครับจบเลย นะฮะก็อันนี้นิยมทำกับเพื่อนน่าจะดีกว่านะฮะ การหาโทเค็นแบบนี้ แล้วก็ basic เลย ไปเลยครับ ขออนุญาตโลก dirt ครับ dirt ครับหรือเปล่าวะ มีขออนุญาตโลก dirt ครับ นี่ครับ ง่ายๆแล้วครับ Crazy Gym ครับ การหาโทเค็นง่ายๆครับ Crazy Gym ครับวิผิดอัน นี่ครับ วันนี้นี่เป็น200กระจก อุ้ย ถูกนะ200กระจก แล้วก็16 mailbox ได้1โทเค็นนะฮะ นี่เลย basic แบบโคตรโคตร basic เลย นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วล่ะ มีแค่นี้แหละการหาโทเค็นวิธีของผมที่ผมได้ตาสายฟ้ามา ตาสายฟ้ามานี่ได้จากเมื่อก่อนนะ ผมทำโลกเกมแจกจริงนะ โลกเกมแจกจริงแจกไม่จริงนี่ผมไม่คิดถึงมันแล้วผม ชิบหายแล้ว ขออภัยไม่ได้พูดอะไรเมื่อกี้ งานเข้าแล้วเอาอะไรของเขามาบ้างเนี่ย เดินไม่ดูเลย งานเข้าละ งานเข้าละ เอาอะไรของเขาไปบ้างเนี่ย งานเข้าละ เอาหญ้าไป33เอาหญ้าไป33อ้ามเราขอโทษ พอดีมองไม่เห็น หญ้า33แล้วก็หิน59หิน59แล้วก็ หมดละแค่นี้ โอเคนะผมก็วิธีการหาโทเค็นก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว part หน้าเนี่ยกลับมาเจอกันกับการแพทย์นะฮะสำหรับวันนี้ไปครับผม